กราบสวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกท่านนะครับมาพบกันเคยเนาะแลนสล็อต Channel เพื่อครับในรอบนี้เราเปิดกันในหน้าเกม Way of Qilin หรือว่าเกมกิเรนครับเพื่อนครับเดี๋ยวเรามาดูกลุ่มกูทำกันนิดนึงฮะ ในกลุ่มกูทำของเราเนาะใครที่ยังไม่ได้เข้ามาในกลุ่มก็ไปดูใต้คอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดไว้ฮะจะมีการแจ้งเกม3ค่ายเพื่อครับ PG Joker Pragmatic ค่ายละ4เกมเนาะสามารถไปเลือกเล่นตามในรอบกูทำได้เพื่อครับเราจะดูจากสมาชิกในกลุ่มก็ได้เนาะในรอบนี้ผมขอมาซ้ำกิเลนนิดนึงครับเพื่อครับพอดีว่าไปเห็นสมาชิกในกลุ่มไปแตกมาเนาะอ่ะนี่ฮะก็ขอมาลองจัดดูหน่อยเนาะเมื่อวานก็ไปแตกมาครับเพื่อครับโอเคในกลุ่มก็จะเป็นกลุ่มพูดคุยนะใครได้เกมอะไรจะแคปมาบอกเพื่อนครับเกมไหนที่มันมาดีเราก็สามารถตามได้เนาะแต่ต้องเป็นเกมที่เราถนัดด้วยนะอ่ะนี่ก็มาจองเว2ครับเพื่อนครับถ้ายังไงเดี๋ยวไม่ได้เกมกิเลนเดี๋ยวผมไปจัดมาจองเว2ดูฮะเหมือนเมื่อวานเลยเนาะเมื่อวานก็ได้เกมกิเลนครับก็เลยยังไม่ได้ไปจัดมันเนาะโอเคในกลุ่มก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนครับยังไงก็ฝากเพื่อนกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยเนาะไปกันเลยฮะกับเกม Way of Qilin หรือว่าเกมเจ้ากิเรนครับเพื่อนครับไปฮะ โอเคครับเพื่อนครับในรอบนี้เรามีทุนที่353 บาทเพื่อนฮะมาเริ่มต้นที่ bet บาทเหมือนเดิมเนาะมาลองดูหน้ารายครับเพื่อนครับว่ามีรายคำนวณมีราย combo มีรายกินหรือเปล่าครับเพื่อนครับ ในรอบนี้ก็มาตามสมาชิกในกลุ่มอีกแล้วฮะเมื่อวานเฮ้ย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  scatter 3ตัวเพื่อนอย่าบอกนะอย่าเข้ามานะเพื่อนนะไม่เอาเด้อโอ้โหจนได้โอ้โห กะว่าจะมาดูหน้ารายครับเพื่อนครับเข้าฟรีมาใน bet บาทอีกแล้วฮะความชีพหายความบรรลัยอีกแล้วครับเพื่อนครับโอ้โหได้กี่หมุนวะเนี่ยอ่ะ8หมุนคูณ2ครับเพื่อนครับ เมื่อวานเราเล่นไม่มีเข้าฟรีเนาะวันนี้ดันเข้าฟรีมาใน bet บาทครับเพื่อนครับโอ้โหเมื่อวานอะมีแตกนอกวันนี้อะ ลองดูฮะว่าจะมีโอกาสแตกหรือเปล่าเพื่อนครับ bet บาทฮะ แต่ความเป็นไปได้เนี่ยคือประมาณ 10% ครับเพื่อนครับที่มันจะแตกนอกมานะไม่ใช่แตกนอกดิมันจะแตกใน bet บาทครับเต็มที่ไม่เกิน200โอ้โหเฮ้ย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 เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะมี combo ครับเพื่อนครับเอ้ย ถ้าถึง200นี่คือแบบฟลุกดัดนะครับเพื่อนครับฟลุกหนัดวะ <laughs> ฟลุกจัด <laughs> ฟลุกหนัดแหมภาษาใต้มาโถเอ้ยอ่ะโอเคมาฮะ102 บาทครับยังเหลือ6หมุนฮะเริ่มว่าวแล้วครับ เอ้ย บอกอยู่นะว่าไม่น่าจะถึงนะ200ครับ เพราะปกติ bet บาทเนาะเต็มที่ก็ประมาณ100นิดๆครับครับ โอกาสที่แบบจะมีว่าแตก200กว่านี่ก็คือนานๆจะเห็นครับครับผมเคยเห็นมาแค่ประมาณรอบเดียวฮะรอบเดียว เคยทำมาเนาะก็คือรอบเดียวครับหรือว่าเคยเล่นมาเนาะ แต่จริงๆก็100 กว่าบาทครับอ่ะลองดูฮะ2หมุนสุดท้ายครับได้มา118 บาทฮะ โอ้ยหมับเข้าไปเพื่อนต่อได้มาไหม โอ้โหยังมีฮะเพื่อนฮะ combo มาหน่อยเพื่อน ไม่น่าจะถึงครับเพื่อนครับ200ฮะ127 บาทเพื่อนครับหมุนสุดท้ายฮะ โอ้จบฮะเห็นไหมล่ะไม่ถึงครับ200 บาทเนาะได้มา126 บาทฮะถือว่าวันนี้ในรอบนี้เข้ามาเร็วครับเมื่อวานเราเล่นไม่มีเข้าฟรีฮะมีแตกนอกกับไอ้ไหทองคำเนาะโอ้โหเรียกว่าแตกโคตรจัดครับครับ 1,000 กว่าบาทเนาะแตกมาใน bet 10ไหทองคำแตกนอกมาด้วยเนาะอ่ะรอบนี้ครับลองดูฮะเข้าฟรีมาเร็วเนาะเดี๋ยวผมกระโดด bet ข้าม bet ต่ำๆไปแล้วกันเนาะ มาลองดูให้มันหมุนให้หมดครับครับยังเหลือ19หมุนฮะไปเพื่อนโอ้โหมี combo ดีว่ะเอ้ย combo ดีจัดครับครับเฮ้ยวันนี้ก็มาดีฮะในรอบนี้เนาะถือว่ามีลายกินมีลาย combo อยู่ฮะเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าบอกว่าเข้าฟรีซ้ำมานะเพื่อนนะอย่านะเพื่อนนะไม่เอานะเพื่อนนะเฮ้ย อย่าเข้ามาเลยแม่ bet บาทมึงจะเข้ามาเรื่อยเลยปะโถเอ้ยไปเข้าไปสูงๆนู่น bet 10อะไรอย่างงี้นู่น มา ดีแล้วที่เราตั้งใจจะข้ามครับโอ้โห combo มาดีจัดครับแม่พอ bet บาทมาดีจัดปุ๊บไม่ใช่ว่าเราขึ้น bet 10ปุ๊บนิ่งนะเพื่อนนะ นี่คือแบบตะลึงเลยครับเพื่อนครับอ่ะโอเค เริ่มดูนะฮะเริ่มนิ่งครับเพื่อนครับ Q ช่อง3เพื่อน หมับเข้าไปสวยงาม QJ ฮะ โอ้ยเป็นชุดว่ะ K ช่อง3เพื่อนโอ้โหมาเป็นชุดครับเพื่อนครับเฮ้ยวันนี้ combo ดีจัดโอ้โหดูดิกินเต็มแผงครับเพื่อนครับ แม่มีวายลึกไปหน่อยครับเพื่อนครับอ่ะอีก5หมุนฮะเดี๋ยวเราข้าม bet เลยเนาะเราไปจัดที่ bet สูงเลยเนาะ มาฮะ2หมุนสุดท้ายเพื่อนครับ ถือว่ามีลายกินลาย combo อยู่เนาะอ่ะโอเคสวยงามครับ ไปเราไปกันเลยฮะ ข้าม bet 3 bet 5อะไรพวกนี้ไปเลยเนาะมา bet 10แล้วครับ30หมุนจัดไปฮะต่อเนื่องไปเลยเนาะถือว่าลายกินนี่มาดีอยู่ครับเพื่อนครับโอ้โหเป็นชุดว่ะ อ่ะลองดูครับ ดูซิว่ามันจะมีโอกาสเข้าฟรีซ้ำหรือว่าแตกนอกมาหรือเปล่าครับเพื่อนครับสวยงามฮะดอกนี้หมับเข้าไปเพื่อสวยฮะ โอ้โห combo สักหน่อยเนาะ แหมกบทองครับเพื่อนครับ โอ้ย scatter 3ตัวมาเพื่อนมันต้องเข้าซ้ำแล้วครับเพื่อนครับในรอบนี้แหละมันต้องมาครับเพื่อนครับโอ้โห ปะโถนึกว่าจะซ้ำมาให้ปะโถเอ้ยที bet 10มึงไม่เข้าให้มาเข้า bet บาทอย่างวะ combo มาหน่อยเพื่อนเอสวยงามครับเพื่อนครับดอกนี้ได้กินสาเอ้ยไม่ใช่กินสาหร่ายผักกาดครับเพื่อนครับ เป็นชุดครับเพื่อนครับโอ้ยเอาเรื่องฮะ ขาด Q ช่อง2ฮะได้มา100 111ฮะ แตกนอกมาเนาะ ถือว่า combo ดีจัดนะในรอบนี้ครับเพื่อนครับ รอบนี้เรามาตามสมาชิกในกลุ่มเหมือนเดิมเนาะ มาลองดูฮะ เดี๋ยวผมจะ จัดต่อเนื่องครับเพื่อนครับ ถือว่าลาย combo มาดีเนาะในรอบนี้ฮะ มุ้ยพอเราชมปุ๊บเริ่มนิ่งครับเพื่อนครับ scatter ก็มา3ตัวบ่อยๆเนาะ ดูซิว่ามันจะมีโอกาสเข้าฟรีซ้ำให้เราหรือเปล่าเพื่อนฮะ มาเพื่อน7หมุนสุดท้ายครับหมับเข้าไปโอ้โหมีวายไม่มีตัวกินอีกแล้วปะโถเอ้ย ยังไงสิเพื่อนสวยงามฮะมีวายแบบนี้หมับเข้าไปโอ้โหกินแต่โอ้โหกินเต็มครับเพื่อนครับมีแตกนอกมาด้วยฮะโอ้โห combo โคตรดีครับเพื่อนครับนี่683 บาทครับเพื่อนครับมีแตกนอกมาฮะ อ่ะสวยงามเพื่อนครับแบบนี้เราน่าจะขึ้น bet ได้ สบายๆฮะ3หมุนครับเพื่อนครับดูซิว่ามีโอกาสเข้าฟรีไหมฮะ ไม่เข้าฟรีไม่เป็นไรเนาะเรามารอแตกนอกก็ได้เพื่อนครับเพราะว่ามันเข้าฟรีไปแล้วใน bet บาทเนาะผมเหมือนที่ผมบอกเคยบอกครับว่ายังหาวิธีการแก้ว่ากับเกมพวกนี้เนาะว่าสมมติมันเข้าฟรีมาใน bet ต่ำๆครับแล้วผมจะให้มันเข้าฟรีซ้อนยังทำไม่ได้เนาะ ก็ทำได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกมมาจองเว1มาจองเว2เท่านั้นครับครับ จากกันต่อเนื่องฮะ bet 20ครับเพื่อนครับ30หมุนฮะในรอบนี้เนาะ เล่น30หมุนไปเลยฮะไม่ได้เล่น auto 10แล้วเนาะ อ่ะอย่า ต่อเนื่องครับเพื่อนครับไม่มี combo เลยเพื่อนเฮ้ยเข้าฟรีมาหน่อยเพื่อนขออีกสักรอบเข้าฟรีมาสักรอบเพื่อน ดูดยังไงสิเพื่อนโอ้โหถุงเงิน ยังไงสิโอ้โหต่อเนื่องมาเพื่อน combo มาหน่อยโอ้ ยาวๆไป โอ้สวยฮะต่อเนื่องมาสวยงามยังเบาไปนิดฮะ กินได้นิดกินได้หน่อยเพื่อนครับกินไม่เยอะเท่า bet 10เนาะ bet 10รู้สึกว่าจะ combo ดีกว่าแล้วก็ได้มีแตกนอกดีกว่าเนาะโอ้โห พอขึ้น bet 20นิ่งครับเพื่อนครับดูดิดูฮะ เฮ้ยเฮ้ยหรือว่า bet มันต่ำไปครับเพื่อนครับ อยากเจอ bet 100ใช่ไหมเนี่ยฮะ โอ้โห ต่อเนื่องมาเพื่อนคิวสวยขอคิวช่องหนึ่งเพื่อนสวยงามตามสั่งเพื่อนครับ หมับเข้าไปเพื่อนสวยฮะได้กินกบดอกนี้ฮะโอเคมี combo ดอกหลังครับเพื่อนครับ258 บาทฮะ มาต่อเนื่องไหมครับ30หมุนฮะจัดไปฮะเราซ้ำ bet ไปสักหน่อยเนาะดูซิว่ามันมีโอกาสเข้าฟรีเราหรือเปล่าครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หรือว่าจะไม่ดีครับครับพอซ้ำปุ๊บเริ่มนิ่งฮะ โอ้โหนิ่งว่ะไม่ไหวว่ะมา bet 30ต่อเนื่องไหมครับ30หมุนฮะรู้สึกว่าซ้ำ bet แล้วมันจะไม่ work นะเพื่อนนะ ไม่มีคำนวณแล้วเพื่อนครับเมื่อกี้เราซ้ำ bet 20ไปเนาะ bet 30ต่อเนื่องฮะสวยงามเพื่อนต้องปรับเปลี่ยน bet ครับเพื่อนครับ รู้สึกว่าจะซ้ำ bet แล้วไม่ work เท่าไหร่ครับเพื่อนครับมาลองดู bet 30เพื่อนครับ มีแตกนอกมาให้สักหน่อยนะเพื่อนนะแตกมาสักพันกว่าบาทนี่ก็ถือว่าน่าจะหนีได้แล้วเพื่อนครับ โอ้โห เดี๋ยวกูหวังเยอะไปครับเพื่อนครับโอ้โหไม่มี combo เลยฮะ combo หายไปไหนเอ่ยเพื่อนต่อเอ้าเข้าฟรีครับเพื่อนครับโอ้โหได้ A ต่อเนื่องครับเพื่อนครับหมับเข้าไปเพื่อนยังมี combo ฮะ Q ต่อเนื่องอีกฮะ หมับเข้าไปเพื่อนมี Y ดอกนี้ต่อเนื่องไหมเพื่อนต่อเนื่องไหมเฮ้ยไม่มีต่อว่ะโอ้โหสันมี Y ฮะอ่ะเข้าฟรีมาใน bet 30เพื่อนครับได้แตกนอกมา159 บาทฮะลองดูว่าจะได้หมุนกี่หมุนแล้วก็คูณเท่าไหร่ครับเพื่อนครับ คูณอ่ะโอ้โห10หมุนครับครับอยู่ที่คูณ3เนาะเพิ่มทีละคูณ3ครับครับเพิ่มทีละ3นะ ดอกแรกว่าไปครับหมับเข้าไปลูกเหรียญสวยงามเพื่อนต่อเนื่องมาหน่อย หมับเข้าไปสวยงามฮะได้เรือดอกนี้ฮะโอ้โห360 บาทเลยเพื่อนโอ้โหโคตรเยอะครับเพื่อนครับหมับเข้าไปเพื่อนสวยฮะมีไว้หมับเข้าไปอีกฮะโอ้โหสวยงามต่อเนื่องฮะขอถุงเพื่อนถุงถุงหายไปไหนวะเฮ้ยช่องหนึ่งครับเพื่อนครับ921 บาทฮะยังเหลือ8หมุนครับเพื่อนครับนี่921 บาทก็มีรวมแตกนอกมาด้วยเนาะกับ100กว่าบาทเพื่อนครับลองดูว่าจบที่เท่าไหร่ฮะเอ้ยอย่าเพิ่งว่าเพื่อนโอ้โห10ช่อง3หายไปไหนวะเนี่ยจริงๆแม่เต็มแผงเลยนั่นน่ะ10หายไปอีกแล้วครับเพื่อนครับโอ้โหปะโท เลขไม่มงคลหรือไงเนี่ยเพื่อนต่อเนื่องมา เคช่อง2เพื่อนโอ้โห ไม่สวยเลยเพื่อนครับ960 บาทแล้วฮะ มายาวๆไปเพื่อนขอแตกหน่อยเถอะ 1,200 ครับเพื่อนครับ หมับเข้าไปสวยงามเพื่อนครับหมับเข้าไปโอ้โห300 กว่าฮะ พอ โอ้ยตัวคูณสูงแล้วเพื่อนครับถ้ามาแบบคำนวณดีๆเนาะมีโอกาสแตกสูงครับเพื่อนครับเฮ้ยว้าวเคเพื่อนอย่าเพิ่งว้าวอย่าเพิ่งว้าว โอ้ย AK เอ้ย AJ ปะโถอย่าบอกนะว่าจะหยุดแล้วเพื่อนอย่าเพิ่งหยุด เฮ้ย โอ้โหแม่งหยุดว่ะ ไม่แตกครับเพื่อนครับรอบนี้เนาะแต่ก็ได้มา 1,383 บาทเพื่อนครับถือว่ามีลายเข้าฟรีซ้อมฮะอ่ะพอดีกว่าเพื่อนครับผมหยุดเลยเนาะ เหมือนที่ผมบอกเสมอเพื่อนครับได้กำไรต้องเลิกเนาะในรอบนี้เราถือว่าเราดูหน้าลายแล้วมันดันเข้ามาฟรีใน bet บาทเพื่อนครับแต่มันก็เข้าฟรีซ้อมมาใน bet 30เนาะถือว่าโอเคแล้วเพื่อนครับมีลายแตกนอกมีลายกินมีลาย combo ดีอยู่ฮะ bet 10 bet อะไรเนาะอ่ะก็ถือว่ายังโชคดีครับเพื่อนครับเอาทุนมาที่300 บาทเนาะได้มา 1,947 บาทแบบนี้ก็โอเคแล้วครับเพื่อนครับมาตามสมาชิกในกลุ่มอีกแล้วครับใครที่ยังไม่เข้ามาในกลุ่มโกไทม์เนาะไปดูใต้คอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดไว้ฮะแล้วก็ยังไงฝากเพื่อนกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องใหม่ช่องนี้ด้วยเนาะและสล็อต Channel ครับไปแล้วฮะ bye ฮะ